ดูข่าวสวัสดิการแห่งรัฐโครงการต่างๆ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ สตางค์ตอบชัดประจำวันที่ 21 เมษายน 2565 นะครับสตางค์ได้รับคอมเมนต์นี้จากคุณผู้ชมทางบ้านบอกว่า ได้ยินข่าวว่าเขาให้ฉีดวัคซีน ถ้าไม่ฉีดเขาจะยกเลิกบัตรสวัสดิการ คนละครึ่ง เงินผู้สูงอายุใช่ไหมคะ เขาจะยกเลิกทั้งหมดใช่ไหมคะสตางค์ขอตอบชัดนะคะว่าไม่จริงนะครับ การที่คุณเนี่ยจะลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือคนละครึ่งนี้ เงื่อนไขอยู่ที่ทางรัฐบาลกำหนดในเรื่องของรายได้ อายุในการสมัครนะครับ รวมถึงคุณสมบัติต่างๆ ที่ไม่เกี่ยวกับการฉีดวัคซีนแต่อย่างใด ดังนั้นไม่ว่าคุณจะฉีดวัคซีนโควิด -19 ครบเข็มหรือไม่ครบตามที่รัฐบาลกำหนดหรือไม่นั้น ไม่มีผลต่อการสมัครคนละครึ่ง หรือบัตรคนจนรอบใหม่แต่อย่างใดนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้สตางค์ตอบชัดให้คุณผู้ชมสบายใจ การฉีดวัคซีนนี้เป็นการป้องกันการตายจากโควิด -19 ของผู้แบบชาวบ้านเนาะป้องกันการตายแต่ไม่ป้องกันการติด คือมีโอกาสติดแต่โอกาสตายน้อยลง จะฉีดหรือไม่ฉีดรัฐบาลไม่ได้บังคับนะฮะอยู่ที่ความสมัครใจที่คุณพอใจในการฉีดนะฮะดังนั้นแล้วคุณจะฉีดหรือไม่ฉีดก็ไม่มีผลกับการสมัครบัตรคนจนและคนละครึ่งตอบชัดนะฮะหากคุณผู้ชมท่านใดสงสัยอะไรเพิ่มเติมนะครับคอมเมนต์มาใต้ล่างแบบนี้นั่นแหละช่องสตางค์มีเดียเป็นช่องที่รับฟังความเห็นจากคนดู และคุณอยากรู้อะไรสตางค์จะไปตามข่าวมาให้และเอาความจริงมาบอกคุณ กดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียถ้าคุณไม่อยากพลาดข่าวการเงินและสิทธิสวัสดิการต่างๆจากรัฐบาลสตางค์จะส่งข่าวจริงให้คุณถึงหน้าจอ YouTube ฟรีไม่คิดตังค์ครับ มีคำถามเกี่ยวกับโครงการสวัสดิการต่างๆจากรัฐบาล หรือจะให้สแกนข่าวจริงหรือข่าวปลอมให้ทุกเย็นวันเสาร์ 4:30 ถึง 5:30 สตางค์เปิดไลฟ์สดนะครับโทรถามสดๆตอบสดๆกับช่องสตางค์มีเดียอย่าลืมโทรมานะครับ